คือวัน
รถของเล่นนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟีนฟาเอ่อไหนน้องอะ
ไหนน้องฟาเรีย
ฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะน้องฟาหายไปไหนอะคะทุกคน
เอ้า เอ้าโผล่มาแล้วน้องต้ากับน้องฟาเรีย
นี่ไงคะเย้วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญก็คือน้องฮาริต้านั่นเอง วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิวอ่า ของเล่นของเล่นกันอีกแล้วไอ้ไม่ใช่
คือ คือวัน
รถของเล่นนะคะ
อ๋อคือวัน
กันอีกแล้วค่ะ
อ๋อ
คืออะไรคะพ่อ
คือวันก่อนเนี่ยป๊าป๊าได้สั่งรถมาเนาะแล้วทีนี้สั่งไปสองคันเรามาดูกันนะครับว่า
มันเป็นมอเตอร์อ่ามอเตอร์ไซค์กับกระบะค่ะ
เราจะมาดูว่ารถจะเป็นยังไงเราจะเริ่มอันไหนดีอาจจะอันไหนดีอันไหนดี
เราจะเริ่มจากอันใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่าพี่คิดว่าอันใหญ่น่าจะ
อันใหญ่ก่อนโอเค
เยอะกว่าแล้วก็ยากกว่าค่ะ
โอเค อันเรามาเริ่มแกะกันเลย
โอเค เราจะให้ผู้ช่วยมาช่วยนะคะ
อ่า เอาเชิญเชิญครับผู้ช่วย
บักอาฟา นนะคะ
มาบานมามาช่วยน้องมาช่วยน้องหน่อยเชนู
ว้าว ว้าวอันนี้ไม่ต้องประกอบประกอบนิดเดียวเองเพราะว่าเขาประกอบมาให้แล้ว
อ๋อ อ่ะหนึ่งสองแปด
อัลลอฮ์
โอ้โห
อัลลอฮ์ มีล้อ
เอาก่อนนอกเอานอกนอกก่อนนอกก่อน
ล้อเยอะมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย ล้อมีหลาย
อ๋อนี่ข้างในข้างในน้องฟาเดียระวังลูกนี่เป็นล้อนะครับนี่เป็นล้อนะครับ อันนี้
มีล้อสี่ล้อเลยไอ้
อันนี้ระวังนะลูกระวังโดนไอ้นี่นะเดี๋ยวอายเพื่อนเดี๋ยวโดนอายเพื่อนนะลูกนะ โดนล้อ <laughs>
นี่ค่ะตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะที่เรียบร้อยแล้วไปหนึ่งคัน เป็นคันเก่าเป็นคัน อ่าใหญ่นะคะกระบะเราจะมาขับให้ทุกคนดู เลยโอเคเราเปิดสวิตช์ก่อนเดินหน้า
เอาตีน้องตีน้องตีน้อง
เดิน ทุกคนออก ว้าว ด้วย
โอเค
ตาด้วยแล้วก็ไปข้างหลังนะคะ
เอาน้องน้องตีน้องตีน้อง
แล้วก็ไปให้สุดนะคะ
น้องตาลงก่อนลูกน้องตาลงก่อนลูก
น้องตาลูกก่อนออก
ตีน้องตีน้อง
ลงมังทีก็ลง ตอนนี้นะคะรถของเราก็เสร็จแล้วนะคะทั้งสองคันเลย
ไหนลองเปิดสตาร์ทดูซิลองเปิดสตาร์ทดูซิลองเปิดสตาร์ทเฉยๆ
ได้ค่ะเดี๋ยวน้องต้าลงก่อนได้ไหมมันแคบมากเลย
ไม่เป็นไรนั่งกันสองคนก่อนน้องฟ้าอย่าเพิ่งขี่ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเราไปซิ่งให้ดูกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
โอเค
ดูกัน เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซิ่งกันที่ที่ฟาร์มเนาะที่ฟาร์ม เอส เอฟ ฟาร์มเนาะ โอเค โอเคงั้นวันนี้ก็ต้อง
โมเลนเนี่ย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตาโมเลน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด กด subscribe กดกระดิ่งบอกเลยก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของฟีนฟ้าแฟมิลี่เย่ด้วยนะคะ เย่เฉยเลย
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย